สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ชูผู้ชูคนเนาะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพันธ์อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแชร์ไป ให้พี่น้องคนลาวเขาเบิ่งนำในเด้อพี่น้องก็คือผู้ใดมาเบิ่งคลิปบ่าวพันธ์ก็ได้ ก็แชร์ไปให้คนลาวเฮาเบิ่งนำกันแหน่ บ่าวพันธ์อยากฝากถึงคนลาวเฮาเนาะ ก็บอกว่าอยากจะบอกว่าเป็นข้อคิดก็แล้วกันให้เว้าเพื่อเป็นข้อคิด ให้ตัดสินใจก่อนจะ ตัดสินใจว่าอยากจะส่งลูกส่งหลานหรือว่าคนที่อยากจะมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะพี่น้อง ที่บ่าวพันธ์เว้าไปนี่ก็บ่ได้ดูถูกประเทศไทยแล้วก็บ่ได้ดูถูกค่าแรงมื้อละสี่ร้อยเด้อพี่น้องฟังนำกันไปยาวๆ ก่อนอื่นบ่าวพันธ์ต้องบอกว่าที่บ่าวพันธ์มีอยู่มีกินซุมื้อนี้ ก็ญ้อนประเทศไทยที่มีหน้ามีตาเวลากลับบ้าน ก็ญ้อนประเทศไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งของ ก็ญ้อนมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยบุญคุณผืนแผ่นดินไทยเนาะที่บ่าวพันธ์มีณปัจจุบันนี้ บัดนี้เป็นหยังบ่าวพันธ์คืออยากฝากเตือนคนลาว ให้คิดก่อนจะตัดสินใจมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเพราะว่ามันมีปัญหาเนาะพี่น้องมันมีปัญหา ที่มีคนลาวมาเฮ็ดงานในประเทศไทยแล้วได้ค่าแรงมื้อละสี่ร้อยค่าแรงมื้อละสี่ร้อยนี่ก็คือค่าแรงขั้นต่ำเนาะพี่น้องค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยเพิ่นเพิ่นก็จ้างเฮาตามกฎหมายประเทศไทยเพิ่นค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือบ่มีประเทศใดจะให้ได้เนาะมื้อละสี่ร้อยนี่ เวียดนามเจริญแล้วเขาก็บ่ได้ให้เฮามื้อละสี่ร้อย เขมรพม่าลาวเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เฮาสี่ร้อยคือมีประเทศไทยประเทศเดียวนี่เขาเจ้าจ้างค่าแรงหลายที่สุดในบรรดานี่ ละแวกประเทศสี่ห้าประเทศเฮานี่คือประเทศไทยคือ number one แล้ว นั่นแหละพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดให้คนลาวเฮานี่อยากเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนี่หลายณปัจจุบันแล้วก็ บ่ว่าจะผู้มาแล้วแล้วก็ผู้อยู่ประเทศลาวก็อยากมาอิหยังประมาณนี้บ่าวพันธ์ก็ได้อยากฝากข้อคิดให้คิดก่อนตัดสินใจว่าซั่นซะ ก็ฝากแชร์ไปให้พี่น้องคนลาวเฮาเบิ่งนำเด้อพี่น้องเป็นหยังคือว่าให้แชร์เนาะก็บ่อยากให้มันมีปัญหาตามมาเวลามาแล้วมาเจอกับปัญหา ก็พากันมาจมลงสื่อโซเชียลโซเชียลนี่มันก็เป็นสื่อสาธารณะเนาะพี่น้องคนอื่นเบิ่งมันก็เห็นกันหลายบัดนี้มันก็สิเว้าเอาไปขยายความกันไปต่างๆนานามันก็เฮ็ดให้เสียหายเป็นวงกว้าง บ่าวพันธ์แค่ตรงจุดนั้นได้ก็อยากฝากเตือนคนลาวเฮาก่อนจะตัดสินใจมาเฮ็ดงานในประเทศไทยว่าซั่นซะให้ให้เบิ่งคลิปบ่าวพันธ์ก่อนเดี๋ยวบ่าวพันธ์จะเว้าสู่ฟังค่าแรงขั้นต่ำ ในประเทศไทยว่าเฮาต้องมี ค่าใช้จ่ายหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเดือนที่เฮาต้องจ่าย ถ้าสมมุติว่าเฮามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ มื้อละสี่ร้อยว่าซั่นซะอันนี้เอาสำหรับคนที่มาเฮ็ดที่เฮามาใหม่ๆหรือว่ามาละ ดวงเฮาบ่ดีคือกับคนลาวคนอื่นๆที่เขาเจ้ามาเฮ็ดว่าซั่นซะคือเฮาต้องมาเจองานประเภทที่ว่าเฮาต้องซื้ออยู่ซื้อกินทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาค่าใช้จ่ายอยู่ที่เฮาเบิด คือเฮาบ่ได้กินอยู่กับเถ้าแก่เขาเจ้าอิหยังประมาณนี้ ก็คือมื้อละสี่ร้อยเนาะก็คือตีไปโลดบ่าวพันสิตีให้ถูกๆเลยมื้อละร้อย มื้อละร้อยบาทกินมื้อละร้อยบาทนี่คือถูกที่สุดแล้ว นี่คือถูกที่สุดแล้วเนาะพี่น้องคือมื้อละร้อยบาทเดือนละ สามพัน เนาะค่าแรงมื้อละสี่ร้อย บัดนี้ก็มา ค่าเช่าบ้านเนาะพี่น้องสมมุติว่าเฮาบ่ได้อยู่กับเพิ่นกินกับเพิ่นเฮาต้องเช่าบ้านอยู่เองแล้วก็บ่มี หมู่มาหารหมู่มาอยู่นำมาช่วยหาร ส่วนมาก บางคนก็บ่มักเอาหมู่มาอยู่นำหรอกมันเป็นปัญหาเนาะพี่น้องเดี๋ยว ผู้นั้นนอนผู้นี้บ่นอนอิหยังประมาณนั้นมันก็มีปัญหากัน บ่มีคนช่วยหารก็สิตีไปถูกๆโลดพี่น้องก็คือ เดือนละ สามพัน รวมค่าน้ำค่าไฟณปัจจุบันนี่ก็ค่าไฟก็ บรรดาห้องเช่านี่ก็ค่อนข้างจะแพงเด้อค่าไฟณปัจจุบัน หกพัน นะพี่น้องมื้อละสี่ร้อย เดือนละ หมื่นสองพัน ก็คือ หายไปละ หกพัน เนาะค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นที่เราต้องจ่าย มันจำเป็นจริงๆที่เราต้องจ่ายนี่คือ การที่เรามาเฮ็ดงานในประเทศไทยเงินค่าแรงมื้อละสี่ร้อยเงินเดือนเดือนละ หมื่นสองพัน เนาะพี่น้องสำหรับผู้ที่มา ดวงบ่ดีว่าซั่นซะมาเราต้องซื้ออยู่ซื้อกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เฒ่าแก่เพิ่นบ่ได้ ซัพพอร์ตเราตรงส่วนนั้น นี่แหละพี่น้องมันก็หายไปละ หกพัน ก็เหลือ หกพัน หกพัน นี่บ่าวพันยังบ่ทันได้รวมเด้สำหรับผู้ที่มาน่ะต้อง ไปต่อพาสปอร์ตแต่ละเดือนอีก บ่าวพันยังบ่ได้คิดตรงจุดนั้นเข้าไป แล้วก็บ่ทันได้คิดตรงเครื่องใช้ส่วนตัวเนาะ ของใช้ส่วนตัวก็คือแฟ้บสบู่ยาสีฟันอิหยังก็ว่าไป เสื้อผ้าหน้าผมอันนั้นบ่าวพันยังบ่ทันได้คิดให้ นั่นพี่น้องถ้าคิดเข้าไปนำ มันสิหลายกว่านั้นเด้มันสิหลายกว่า หกพัน นั่นแหละพี่น้องบ่าวพันถึงอยากฝากให้พี่น้องนี่ฟังแล้วก็แชร์ออกไปให้เขาเจ้าเบิ่งนำแหน่ก่อนจะตัดสินใจก่อนจะคิดว่า มาเฮ็ดงานในประเทศไทยน่ะเห็นคนอื่นเขามาเฮ็ดน่ะเขาเจ้ามีเงินมีทองเขาเจ้ามีบ้านมีรถมีเงินซื้อที่ซื้อทางอิหยังประมาณนั้น เดี๋ยวบ่าวพันจะเว้าสู่ฟังคนประเภทใดและงานประเภทใดที่เขาเจ้ามาเฮ็ดล่ะเขาเจ้ามีเงินมีทองอิหยังประมาณนั้น นี่แหละพี่น้อง ก็คือค่าใช้จ่ายมันก็สิอยู่ที่คือบ่าวพันธุ์เว้าเนี่ยพี่น้องบัดนี้ก็ไหนจะส่งบ้านอีกล่ะส่งทั้งบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนอยู่ทั้งบ้านนี่ก็เห็นว่าลูกมาเฮ็ดงานมื้อละสี่ร้อยเขาก็จะกระบวกเอาโลดเด้เดือนละหมื่นสองพันคันลูกส่งให้ สองพัน สามพันนี่ บางคนนี่ต่อว่าลูกเด้มันสิส่งเกินไปหลายกว่า สองสามพันน่ะมันก็ส่งบ่ได้เด้พี่น้อง มันก็ส่งส่งหลายกว่านั้นก็บ่ได้ส่งให้เดือนละ สองสามพันน่ะถือว่าหลายที่สุดแล้ว นั่นแหละเต็มที่ก็สิได้ส่ำนั้นหรือว่าจะส่งไปเลยก็ได้ ห้าหกพันน่ะก็สิบ่เหลือ เจ้าก็สิบ่เหลือเก็บเหลือกินก็สิบ่เหลือเงินติดโต นั่นคือปัญหาของมันเฮ็ดให้คนลาวเรานี่ได้พอเจ้าของเฮ็ดงานไปโดนๆแล้วก็ได้รู้สึกว่าบ่มีเงินติดโตบ่มีเงินเก็บ ก็ได้ออกมาจ่มกันบัดนี้ออกมาจ่มกันลงในโซเชียลโซเชียลมันเป็นสื่อสาธารณะมันก็ไปกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของพี่น้องคนไทยเพิ่นบางคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ ไล่กลับบงกลับบ้านอิหยังประมาณมันก็เลยมีก็มันก็เลยเป็นปัญหานั่นแหละพี่น้องบ่าวพันถึงอยากออกมาเว้าคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปให้คนลาวเราฟังนำกันแล้วจั่งสิบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเฮาเว้าอะเว้าได้แต่เฮาต้องเว้าอยู่หลังไมค์บ่แม่นเว้าออกหน้าไมค์เว้าออกกล้องอิหยังพวกนี้เฮาอะเว้าเว้าได้เว้ากันในตามประสาของเฮาอิหยังประมาณเนี่ยลูกจ้างอิหยังประมาณเฮาเว้ากันได้แต่อย่าเว้าออกสื่อเฮาเงินบ่พอใช้จ่ายบ่พออยู่พอกินก็ลองเปลี่ยนงานเบิ่งอิหยังประมาณนั้นก็มีแค่นั้นหรือว่ามันแย่กว่านั้นก็คือกลับบ้านประมาณนั้นแหละบัดนี้บ่าวพันธุ์สิมาเว้าคนประเภทไหนหรือว่างานประเภทไหนที่เฮ็ดอยู่ในเมืองไทยแล้วมันมีเงินมีทองเนาะพี่น้องก็คือสำหรับงานที่บ่าวพันธุ์เคยเฮ็ดก็เก็บเงินเก็บทองได้ตอนที่บ่าวพันธุ์ไปสร้างบ้านหรือว่าไปเฮ็ดเรือนก็คืองานประเภทที่ว่าเราต้องรับผิดชอบสูงเด้พี่น้องต้องรับผิดชอบกับงานนั้นมันสูงพอสมควรและก็เวลาในการเฮ็ดงานนี่ก็ค่อนข้างจะหลายกว่าปกติเนาะพี่น้องปกติคนเราเฮ็ดงานนี่ก็ไปแปดโมงโมงเช้าแม่นบ่เลิกห้าโมง สี่โมง ห้าโมงอันนี้เราต้องเฮ็ดเกินแปดชั่วโมงเด้พี่น้องมันต้องเฮ็ดเกินนั้นเป็นสิบชั่วโมงขึ้นนั่นแหละพี่น้องงานที่เฮ็ดแล้วมันได้เงินบัดนี้แต่เวลามันก็หลายงานมันก็หนักแล้วก็ความรับผิดชอบมันก็หลายเฮาก็สิได้เงินหลายกว่ามื้อละสี่ร้อยอิหยังประมาณนั้นพอเราเฮ็ดงานหลายเรารับผิดชอบหลายอิหยังประมาณนั้นเพิ่นก็กล้าจ้างเราเพิ่นก็กล้าจ่ายเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือธุรกิจของเขาเจ้าการค้าการขายของเขาเจ้าก็ต้องดีพร้อมเขาเจ้าจึงจ้างเราได้มื้อละหลายร้อยอิหยังประมาณนี้นั่นแหละพี่น้องงานประเภทที่คนมาเฮ็ดงานในเมืองไทยแล้วเขาเจ้ามีเงินมีทองซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถสร้างบ้านซื้อรถอิหยังประมาณอยู่ที่เป็นคนลาวเฮามานั่นแหละพี่น้องที่สำคัญก็คือสองคน สองคนเลยพี่น้องที่สำคัญนี่คือสองคนถ้ามาเป็นคู่ผัวเมียนี่ นี่จะมีเงินเก็บไว้จะมีเงินเก็บไว้อันนี้ฝากเด้อพี่น้องฝากให้คิดโลด ถ้าผู้ใดมาคู่ผัวเมียนี่บ่าวพันว่าจังไดก็ได้ แต่ต้องเฮ็ดงานเด้บ่แม่นว่าผัวเฮ็ดเมียบ่เฮ็ดเมียเลี้ยงลูกอยู่ห้องอันนี้บ่มาก็ได้ อันนี้บอกเลยเด้อบ่มาก็ได้คันเฮ็ดงานผู้เดียวผัวเฮ็ดเมียบ่เฮ็ดเมียเฮ็ดผัวบ่เฮ็ดบ่มาก็ได้พอเฮ็ดไปก็ซอยกันกินไปแต่ละมื้อก็เบิดคือเก่าแต่เราต้องซอยกันเฮ็ดเฮ็ดงานซุมื้อ เมื่อยก็หยุดอิหยังประมาณนี้เงินก็ต้องพยายามเก็บแล้วก็ต้องประหยัดซื้อในสิ่งจำเป็นกิน แต่ในสิ่งที่เราอยากกิน บ่แม่นว่าอยากบ่อยากก็ซื้อบ่แม่น เราอยากเราจั่งซื้อ เราสิใช้เราจั่งซื้อ ใช้จ่ายให้มันมีขอบเขต แล้วก็บ่แม่นว่าประหยัดจนเกินไป คันเรามามี รายได้มันพออยู่โตแล้วก็อยู่ได้มันก็บ่ค่อยประหยัดดอกคือตัวบ่าวพันธุ์นี่ก็บ่ค่อยประหยัดณปัจจุบันนี่ก็ใช้จ่ายปกติ ก็บ่ได้ประหยัดอิหยังมากมาย ก็เราอยากหยังก็ซื้อกินอิหยังประมาณนั้นแหละก็นี่แหละพี่น้องก็ฝาก ที่เว้ามานี่ก็บ่ได้ มีอคติอิหยังกับผู้ใดดอกแต่บ่อยากให้มีปัญหาตามมาเนาะพี่น้องบางคนอาจจะเห็นว่า มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยอาจจะได้ริบได้ดีมันบ่แม่นทุกคน มันเป็นบางคนเท่านั้นเป็นบางคนบางกลุ่ม แล้วก็ขึ้นอยู่ที่กับดวงบุญวาสนาเฮาคือกัน สิไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็แล้วแต่บ่แม่นแต่ในเมืองไทย คันดวงเฮามันไปจั่งใดมันก็ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องดวงเฮาบุญวาสนาของเฮาคาดเฮาสิบ่ได้จั่งใดมันก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ไสก็บ่ได้ นี่แหละพี่น้อง อย่ามีปัญหา